ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เจอป่วนในไลฟ์สด น้องมีวิธีการจัดการยังไงครับ
เหงา ดีแล้วที่คุณเขามาป่วนในช่องหนูเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้คนเบิ่งหนูหลาย เบิ่งหนูหลาย
ยังไงบ้างครับทุกคนกับลีลาการจัดการคนที่มาป่วนบนไลฟ์สดครับทุกคน ซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ไม่ได้แบบจะมาอารมณ์เสียอะไรนะ แถมหัวเราะด้วยซ้ำนะ ต้องบอกว่าโอ้โหควบคุมสติได้ดีมากๆ ต้องขอชื่นชมนะครับสำหรับคนที่ป่วนเนี่ยเมื่อวานนี้ก็คือโอ้โหโดนทัวร์ลงไปสิครับทุกคน น่าจะโดนเตะออกไปจากไลฟ์สดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอกว่า ดีนะที่เข้ามาป่วนในไลฟ์หนูคนสิได้มาเบิ่งหนูหลายๆ แล้วน้องก็หัวเราะออกมาครับทุกคนซึ่งไม่มีอาการอารมณ์เสียแต่อย่างใดนะครับทุกคนคุมสติได้ดีมากๆ ต้องขอชื่นชมนะครับต้องบอกว่าปฏิเสธไม่ได้จริงๆเนาะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องกลายเป็นคนดังมากๆแล้วในขณะนี้ ไม่แปลกนะครับที่จะมีคนมาต่อว่าในไลฟ์สดอะไรแบบนี้ครับทุกคน ซึ่งศิลปินดังๆเนี่ยมีทุกคนนะครับแต่อยู่ที่ว่าเขาจะควบคุมการ ตอบโต้ยังไง อาจจะได้เห็นแล้วนะครับตามข่าวหลายๆข่าวบางทีเนี่ยศิลปินดาราซึ่งโดนโจมตีหน้ากล้อง โดนโจมตีกลางไลฟ์สด บางคนวีนเดี๋ยวนั้นเลยจนเป็นข่าว บางคนตอบโต้ไปเดี๋ยวนั้นเลยจนเป็นข่าวนะครับ แต่อุ๋งอิ๋งน้องบอกว่าให้แฟนคลับเตะออกให้หน่อยเตะออกไปเลยจ้านะครับ แล้วก็บอกว่าดีแล้วที่มาเบิงหนู คนสิได้เบิงหนูหลายๆฮ่านะครับ คือชอบมากอ่ะชอบอุ๋งอิ๋งมากคือน้องยังเป็นเด็กหนึ่งเลยครับยังเป็นเด็กแล้วก็ น้องเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างเข้าใจโลกนะครับ แล้วผ่านกระบวนการการควบคุมสติมาอย่างดีแล้วนะครับสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะใครคิดร้ายกับน้องระวังไว้ดีๆนะครับเนาะใครคิดร้ายใครมาป่วนระวังตัวไว้ดีๆนะครับคุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตก็ได้ เพราะอุ๋งอิ๋งเป็นคนดีมากๆนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อวานนี้ใครได้ดูทันบ้างครับ น้องไลฟ์สดทางไหนไม่รู้อะแต่อุ้มอิมเห็นเนี่ยคลิปวิดีโอของน้องเนี่ยเต็ม TikTok เลยนะ คนเอามาแชร์กัน แล้วก็บอกว่าชื่นชมสปิริตแล้วก็เอ็นดูในการแบบว่าตอบโต้กับคนที่มาต่อว่ามาป่วนในไลฟ์สดนะครับ เนี่ยทุกคนเห็นไหมครับ น้องเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ใครหลาย ๆ คนได้เลย อย่างบางคนคือถ้าเจอแบบเนี้ยอย่างอุ้มอิ่มเองหรือผู้ใหญ่หลาย ๆ คนเนี่ยควบคุมไม่ได้นะ ควบคุมสติไม่ได้นะครับ น้อง ตอนแรกเหมือนจะมีอารมณ์อยู่นิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอควบคุมสติตัวเองได้ น้องก็มองเป็นเรื่องตลกไป มองเป็นเรื่องหัวเราะไปครับทุกคน เก่งมากอุ๋งอิงเก่งมากนะครับ ขอชื่นชมจริงๆกับสปิริตของน้อง ถ้าเป็นอุ้มอิ่มเอง อาจจะโดนอุ้มอิ่มด่ากลางไลฟ์สดไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับ แต่อุ้มอิ่มก็ไม่ค่อยสนใจ คือต้องบอกว่าถ้ามี มีคนมาป่วนแบบนี้นะครับเราก็ปล่อยผ่านอยากพิมพ์มาก็พิมพ์ถ้าเราไปตอบโต้จะได้ใจอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็คงคิดแบบนั้นนะก็บอกว่าเตะออกไปนะจ้าเตะออกไปเลยจ้านะครับเนาะให้ FC แฟนคลับเนี่ยช่วยกันรายงานช่วยกันเตะออกไปนะครับน่ารักมากแล้วก็เก่งมากควบคุมสติได้ดีมากๆสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะขอชื่นชมจริงๆแล้วก็เมื่อวานนี้มีแม่หน่อยอยู่ข้างๆด้วยเราสังเกตว่าแม่หน่อยมาไลฟ์สดกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่หน่อยไม่มีความกังวลว่าลูกจะพูดอะไรออกไปเหมือนเขารู้กันว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบสูงหนึ่งมีสติสัมปชัญญะสูงหนึ่งลูกตัวเองไม่ตอบโต้อยู่แล้วเนาะอันเนี้ยเราเชื่อว่าแม่หน่อยคิดแบบนั้นเพราะว่าอุ๋งอิ๋งค่อนข้างที่จะมีสติในการจะทำอะไรอย่างตอบนักข่าวเองน้องมีเซนส์ตลอดเลยเวลาจะตอบอะไรออกมาแต่ละอย่างอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีเซนส์มากๆแล้วก็ นักข่าวถามปุ๊บตอบได้ปั๊บนะครับแล้วก็เป็นคนที่คิดมีไหวพริบปฏิภาณดีมากๆเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่งั้นไม่ร้องเพลงรับทิปได้วันวันเป็นแสนๆนะครับเนาะรับทิปได้ ร้องเพลงไปด้วยได้นะครับยิ้มให้ทุกคนได้น้องทำอะไรพร้อมกันได้หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นแล้วขอชื่นชมจริงๆถามว่าการดังขนาดนี้ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมันย่อมมีคนอิจฉาเป็นธรรมดาครับทุกคนอิจฉาไม่ใช่อิจฉาธรรมดาอิจฉามากๆด้วยนะครับมันย่อมมีอยู่แล้วเพราะว่าความดังความได้มาลัยน้ำใจทุกคืนแบบนี้ครับทุกคนซึ่งเหมือนกับบางทีเนาะ FC แฟนคลับทั่วโลกหันมาโฟกัสที่ตัวน้องคนอื่นเขาก็อาจจะเป็นศิลปินที่เขาชอบอาจจะแบบนะด้อยกว่าหมายถึงว่าความดังน้อยกว่าอุ๋งอิ๋งเขาก็เลยแบบอาจจะมีอารมณ์อิจฉาบ้างนู่นนี่นั่นนะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องปกติแล้วก็เขาก็ทุกข์ใจของเขาเองนะครับซึ่งอุ๋งอิ๋งน้องก็ happy ของน้องไปขนาดโดนมาป่วนน้องก็ยัง happy มีสีหน้าแววตาที่ happy นะครับเราก็ นั่นแหละครับทุกคนมันคืออุ๋งอิ๋งอะนะครับน้องมีวิธีจัดการของน้องเพราะฉะนั้นแล้วยิ่งไม่ห่วงเลยในเรื่องการตอบสื่อหรือว่าการโดนป่วนอะไรเพราะว่าน้องเนี่ยเอาอยู่อยู่แล้วนะเราเห็นแบบนั้นมาหลายครั้งแล้วเนาะแล้วก็อย่างบางคนเนี่ยมาตำหนิน้อง ว่าทำไมไม่ไหว้พ่อโจแบบนู้นแบบนี้ตอนนั้นใช่ไหมครับอุ๋งอิ๋งว่าขอบคุณด้วยจ้าสิเอาไปพัฒนาปรับปรุงจ้านะครับซึ่ง ถ้า เหมือนกับว่าถ้า คอมเมนต์ไหนที่เป็นคอมเมนต์ที่เหมือนกับแนะนำอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช้ความรุนแรงอุ๋งอิ๋งน้องพร้อมที่จะรับฟังแล้วก็ปรับปรุงพัฒนานะครับแต่ก็มีเกราะคุ้มกันอย่างพี่หมอนอิงแล้วก็ FC แฟนคลับต่างๆทั่วโลกที่คอยแบบว่าปกป้องน้องนะครับซึ่งน้องไม่ต้องทำอะไรเลยแต่น้องตอบเลือกที่จะตอบว่าขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะนำมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนานี่แหละคือเสน่ห์ของอุ๋งอิ๋งนะครับนี่แหละคือความที่ นี่แหละทุกคนถ้าเปรียบได้ก็เหมือนนางเอกอะพวกมาคอมเมนต์ก็เลยโดนมองกลายเป็นนางร้ายไปอะไรแบบเนี้ยนะครับเนาะชื่นชมชื่นชมแล้วก็ครูหมอนอิงเห็นไหมครูหมอนอิงก็ออกมาปกป้องอุ๋งอิงเองนะครับโดยที่น้องไม่ต้องพูดอะไรให้เหนื่อยเลยนะครับแล้วก็พอมาคอมเมนต์เสร็จปุ๊บอุ๋งอิงก็ทำให้ดูเลยอุ๋งอิงก็เข้าไปไหว้พ่อโจเดี๋ยวนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้องพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอไม่ใช่คนน้ำล้นแก้วอุ๋งอิงยังเป็นน้ำที่ทำตัวเองครึ่งแก้วอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่เวลาคนเทอะไรลงไปเนี่ยน้องพร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็แก้ไขพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ ชื่นชมนะครับชื่นชมจริงๆแล้วน้องมีวิธีจัดการที่ดีมากๆถ้าเป็นดาราบางคนเนาะขออนุญาตนะครับถ้าเป็นบางคนเนี่ยอาจจะโดนด่าอาจจะโดนสาปไปแล้วสำหรับคนที่เข้ามาป่วนแต่อุ๋งอิงคือยังมีอารมณ์หัวเราะอ่ะทุกคน นะน้องนี่แหละความเป็นศิลปินที่ดีนะครับความเป็นคนอารมณ์ดีนะครับคือมันเป็นเกราะคุ้มกันในตัวน้องเองเพราะว่าน้องเป็นคนแบบนี้นะอันนี้ชื่นชมจากใจจริงๆกับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะเมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูน้องก็คงได้เห็นบรรยากาศที่คนมาป่วนคือไม่รู้ว่าเขามาป่วนว่าอะไรใครที่ ได้ติดตามอะไรบ้างเนี่ยคอมเมนต์มาได้นะครับซึ่งอิมเนี่ยไม่ทันเมื่อวานนี้เข้าไปดูไลฟ์สดไม่ทันนะ จริงๆมาดูไลฟ์สดช่วงที่พี่แองจี้เนี่ยแต่งหน้าอยู่นะครับพี่แองจี้ก็สุดยอดแต่งหน้าเก่งมากนะครับ ชื่นชมพี่แองจี้นะต้องบอกว่าแต่ละลุคที่ออกมาทุกวันเนี่ยคือ ปังมากทุกวันจริงๆนะครับเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้อุ๋งอิงมีวิธีการจัดการกับคนที่มาป่วน ดีมากๆเก่งมากๆลูกเนาะเอาใจช่วยแล้วก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จเนาะในหน้าที่การงานนะครับไม่ว่าจะคิดอะไรก็ขอให้สมหวังปรารถนาทุกอย่างด้วยกันแล้วกันปีใหม่ยังไม่ได้อวยพรเลยนะครับมีแต่น้องอวยพรให้นะ <laughs> โอเคนะครับทุกคนก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้วันนี้อุ้มอิ้มจัดรายการบ่ายโมงนะครับที่คนลุกทุ่งไลฟ์ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ จัดรายการม่วนซื่นคลื่น103เดี๋ยวจะแชร์ลงเพจอยู่แล้วก็ฝากติดตาม Facebook อุ้มอิ้มด้วยอุ้มอิ้มข่าวกระแสส่วนตัวนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ